สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ พ้อกับพี่นีอีกแล้วนะคะ ช่วงค่ำๆของวันที่ สอง เมษายนนะคะ เผลอแป๊บเดียวนะคะ เมษาแล้วเนาะ หาก็วังหันหาก็ปีใหม่เนาะ ยังบ่ทันได้ทันใดเด้อ ได้เดือนหยังก็เดือนเมษาสิเข้าสงกรานต์แล้ว สงกรานต์ปีนี้ก็บ่ได้มีโอกาสสิได้สงกรานต์กันดอกเนาะ <laughs> โรคระบาดนะคะเนาะก็ทุกคนนะคะสมาชิกนะคะ แล้วก็ลูกศิษย์ทุกๆคนนะคะก็ดูแลเจ้าของดีๆนะคะบ่จำเป็นก็จะออกไปไสมาไสเด้ออันตรายนะคะช่วงนี้เนาะต้องดูแลตัวเองให้ดีที่สุดนะคะ ค่ะก็ก่อนจะเข้าสูตรกันนะคะ พี่นีก็ฝากขอบคุณนะคะ สมาชิกและลูกศิษย์พี่นีทุกๆคนนะคะ ที่ ให้ความไว้วางใจนะคะเชื่อมั่นและศรัทธาในตัวพี่นีเนาะ เข้ามาเรียนสูตรนะคะ นักเรียนนะคะ นักเรียนที่เข้ามาเรียนสูตรเมื่อวานนี้นะคะเมื่อวานนี้เนาะพี่นีก็สอนทุกมื้อค่ะพี่นีสอนทุกมื้อนั่นละนะคะ มาเรียนมื้อเดียวนะคะ ได้ถอนกันยาวเลยนะคะสะอ่อนข้าเจ้าเนาะอ้าวนะคะ ทุกคนมาเพื่อหาสูตรเอาไปใส่เอาไปหลินนะคะ ได้เงินได้ท้องกันเนาะช่วงนี้เศรษฐกิจเป็นแบบนี้นะคะ ผู้ใดก็ต้องพึ่งยี่กี่นะคะ แต่พักกันหลินระวังระวังแน่จักหน่อยเนาะค่ะเนาะช่วงนี้รู้สึกว่าคนตกงานเยอะนะคะ เศรษฐกิจย่ำแย่นะคะไผกะเพิงยี่กีนะคะ หาเงินกันนะคะ หารายได้เสริมหารายได้หารายได้ต่อเนื่องกันนะคะอ่าพี่นี้จะให้ทุกคนเบิ่งนะคะ ให้ทุกคนดูนะคะว่าพี่นี้เว้าเป็นความจริงบ่นะคะ นักเรียนส่งการบ้านกันรัวๆเลยนะคะ แต่สะอ่อนเพิ่นเนาะเห็นปะคะนะคะ การบ้านค่ะเห็นปะคะส่งการบ้านกันนะคะตาแรกแหกมานนะคะอ้าวเรียนไปแล้วต้องเอามานะคะ มาโชว์หน่อยนะคะ เห็นปะคะได้กันนะคะ เห็นปะคะส่งการบ้านค่ะตามทริคค่ะวซานเพิ่นว่าเนาะเห็นปะคะห้องห้องรวยก็มีนะคะ เว็บทองนะคะ เว็บสีทองนะคะ กับได้ได้ถอนกันนะคะทั่วหน้าทั่วทุกๆคนนะคะ เห็นปะคะอันนี้ก็เนาะนี่นี่คือเว็บทองนะคะมื้อนี้พี่นี้ได้เอาสูตรของมาวินนะคะ มาฝากทุกๆคนนะคะ เอาสูตรห้องมาวินนะคะ มาแบ่งปันนะคะ เห็นบ่เห็นผู้นี้บ่คะโอ้ยสะอ่อนเขาเจ้านะคะเนาะส่งการบ้านค่ะนี่นะคะ การบ้านนักเรียนที่เรียนไปแล้วนะคะก็เอามาใส่กันนะคะ ทุกคนที่เรียนไปแล้วนะคะก็เอาไปพัฒนาต่อเนื่องนะคะ เห็นบ่คะอ้าสะอ่อนเขาเจ้านะคะเนาะก็ขอให้ทุกคนที่เอาสูตรไปแล้วนะคะ เอาไปใส่ให้มันได้ถอนหลายๆได้ถอนทุกมือนะคะเนาะมื้อนี้นะคะพี่นี่เอาสูตรห้องมาวินนะคะ ห้องมาวิน มาฝากนะคะ เอาใจขาวิ่งหน่อยนะคะ เอาใจขาวิ่งแน่นะคะ วิ่งบนอย่างเดียวนะคะ วิ่งบนอย่างเดียวแล่นแต่บนนั่นแหละแล่นแต่บนนะคะไม่ต้องไปแล่นล่างนะคะ เนาะ กับ ฝากขอบคุณสมาชิกและลูกศิษย์ทุกๆคนก่อนนะคะ ก่อนอื่นนะคะที่ นะคะ เข้าไปในห้องนะคะ ทุกคนน่ารักมากนะคะเขาเป็นครอบครัวเดียวกันนะคะเรียนกับอะไรให้ระวัดระมัดระวังนะคะใจเย็นๆนะคะอย่าพักกันใจร้อนเนาะมันอากาศมันร้อนก็ใจเย็นๆกันนะคะเว้าจาหยังกันก็ ผิดถือกับอภัยให้กันเนาะอย่าเครียดให้ขมให้กันนะคะ นะคะ อ้าวมาเรามาเข้าสูตรกันนะคะ พี่นี่นะคะอยากให้ทุกคนดูแล้วก็สังเกตเลขนะคะวิ่งบนเป็นอย่างพี่นี่ก็บอกว่าวิ่งบนนะคะ พี่นี่อยากให้ทนเอาไปใส่นะคะ สูตรนี้ใช้ได้นะคะ วิ่งบนนะคะใส่ นี่นะคะ ดูนะคะ ใช้สิบบนกับ หน่วยบนนะคะ คูณด้วย หกสิบหก เปอร์เซ็นต์ นะคะ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะคะ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ อ่า ให้ทุกคนนะคะระมัดระวังนะคะระมัดระวังเนาะ เวลาเล่นนะคะระมัดระวังกันหน่อยนะ กะ ถ้าใส่ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะคะ เราจะใช้ คู่หลังจุดนะคะถ้าสิใส่คู่หลังจุดนะ เอาไปวิ่งบนอย่างเดียวนะคะเอาไปวิ่งบนอย่างเดียวเด้อเอาไปวิ่งบนอย่างเดียวนะคะเนาะมา เรามาเข้าสูตรกันเลยนะคะเข้าสูตรกันเลยทำยังไงนะคะ เบิ่งนะคะ เราใช้ สี่เจ็ดค่ะคูณด้วยหกสิบหกกดเปอร์เซ็นต์ค่ะ เห็นปะคะ ศูนย์สองนะคะใช้คู่หลังจุดนะคะใส่คู่หลังจุดนะคะคู่หลังนะคะใช้คู่หลังนะคะคู่หลังจุด หรือเขาจะว่ากดเปอร์เซ็นต์ก็ได้นะคะถ้าไม่กดเปอร์เซ็นต์ก็ทำแบบนี้นะคะ สี่สิบเจ็ดคูณด้วยหกสิบหกกดเท่ากับได้เลยนะคะก็เอาศูนย์สองคือเก่านะคะได้ศูนย์สองนะคะแล้วได้ศูนย์สองนะคะรอบนี้เป็นไงคะ ศูนย์สองวิ่งบนอย่างเดียวเห็นปะคะสูตร อ่ะสองขึ้นบนนะคะได้หนึ่งเด้งอ้าวต่อไปเราก็ใช้ตัวนี้ค่ะเก้าเก้านี่แหละ เก้าเก้าคูณด้วยหกสิบหกกดเปอร์เซ็นต์ก็ได้กดเท่ากับก็ได้นะคะกดเปอร์เซ็นต์ก็ได้สามสี่กดเท่ากับก็ได้สามสี่นะคะเก้าเก้าคูณหกสิบหกเท่ากับก็ได้สามสี่เหมือนกันใช้ตัวหลังนะคะคู่หลังนะเอาสามสี่นะคะ เป็นไงคะ เห็นปะถึงหรือว่าเราจะเอามา วิ่งบนรุ่นล่างก็ได้นะคะแต่ว่าสูตรนี้พี่นี้ให้ใช้บนนะคะสีมาได้หนึ่งเด้งนะคะอ้าวต่อไปค่ะต่อไปเราก็ใช้สี่เจ็ดนะคะ สี่เจ็ดคูณด้วยหกสิบหกนะคะ กดเปอร์เซ็นต์นะคะได้ศูนย์สองนะคะ ศูนย์สองรอบนี้เป็นไงคะรอบนี้หลุดนะคะมันมาเบิ้ลเออมาตองนะคะรอบนี้หลุดนะคะรอบนี้หลุดอ้าวนะคะอ่าต่อไปพอมันหลุดทำไงคะทบนะคะพอหลุดแล้วทบนะคะใช้สี่สี่คูณด้วยหกสิบหก กดเปอร์เซ็นต์ก็ได้ศูนย์สี่นะคะ เท่ากับก็ได้นะจ๊ะ อ้าวนะคะเป็นไงคะศูนย์มาบนเขาทบเห็นบ่เราเล่นร้อยหนึ่งรอบหนึ่งตัวละร้อยสมมุติว่าเราเล่นตัวละร้อยสองสองตัวก็คือสองร้อยถูกป่ะคะรอบต่อมาเราจัดไปเลยค่ะทบ จะทบร้อยหนึ่งและทบหนึ่งหนึ่งนะให้ทบหนึ่งสามนะคะหมายถึงว่าทบสามร้อยนะคะประมาณนี้นะคะสิบบาทก็ทบสามสิบอย่างนี้นะคะอ้าวนะคะรอบนี้ศูนย์มานะคะได้หนึ่งเด้งเห็นบ่อ่ะทบนะคะได้ทั้งทุนตัวนี้ขึ้นได้ทั้งกำไรพร้อมนะคะอ้าวต่อไปใช้หนึ่งหนึ่งนะคะอันนี้สี่สี่อันนี้หนึ่งหนึ่งนะคะ หนึ่งหนึ่งคูณด้วยหกสิบหกกดเท่ากับก็ได้กดเปอร์เซ็นต์ก็ได้นะคะได้สองหกนะคะ เป็นไดคะเป็นไดเป็นไดเห็นบ่ขึ้นบน อ้าวต่อไปค่ะต่อไปเราใช้ห้าสองค่ะห้าสองคูณด้วยหกหก กดเท่ากับก็ได้กดเปอร์เซ็นต์ก็ได้นะคะได้สามสองนะคะ เป็นไงคะ สองขึ้นบนอีกโอ้ย สะอ่อนนะคะเราเล่นสองรอบสามรอบให้มีทุนจัดไปเลยนะคะอ่าต่อไปใช้หกอ่าใช้เก้าสองนะคะใช้เก้าสอง เก้าสองคูณด้วยหกหกนะคะกดเท่ากับก็ได้เจ็ดสองกดเปอร์เซ็นต์ก็ได้ เจ็ดจุดเจ็ดสอง นะคะ เจ็ดสอง เห็นปะคะ เห็นปะ สองขึ้นบน นะคะถ้าเป็นแบบนี้แล้วนะคะ เราก็มาดูว่าเอ้า เขาเล่นจักรอบนี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดรอบมันบ่คะหลุดรอบหนึ่งเขาทบถ้าเราทบแล้วเราได้กำไรเราก็เล่นถ้าเขาเล่นตาละร้อยเขาก็เล่นร้อยไปเรื่อยๆนะคะแต่ถ้าใครทุนเยอะก็เล่นตามนั้นนะคะเวลาเวลาทบนะคะทบหนึ่งหรือทบสามนะคะเวลาเราทบหนึ่งเป็นบ่สามกระโดดสามเลยนะคะกระโดดสามหรือกระโดดห้านะคะถึงจะได้กำไรแล้วก็ได้ทุนคืนนะคะเนาะค่ะก่อนที่เราจะจากกันนะคะพี่นี่อยากฝากนะคะฝากทุกคนนะคะผู้ใดอยากเข้าห้องนะคะพี่นี้เปิดห้องมีห้าห้องนะคะมีห้องแดงนะคะมีห้องนางฟ้าคือห้องหวยนะคะมีห้อง บารมีพระแม่นะคะบารมีพระแม่เนี่ยเป็นเจดนะคะมีห้องเอ่อ นาคีพารวยจะเป็นมาวินนะคะแล้วห้องพระคุณพ่อแม่ก็คือห้อง รวยนะคะ เว็บท้องนะคะ ผู้ใดอยากเข้านะคะ ทักแอดมนตราได้เลยนะคะ ทักแอดมนตราไปนะคะ หรือว่าทักพี่นี่ก็ได้นะคะ ทักพี่นี่ได้นะคะ มีทั้งสอง ไอ ดี นะคะ ถ้าพี่นี่ตอบซ่า ให้ทักหาแอดมนนะคะ ให้ทักหาแอดมนนะคะพี่นี่ภารกิจเยอะแยะนะคะ <laughs> หลายนะเฮ็ดเนาะค่ะ ก่อนจากกันนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ รับสูตรเอาไปเล่นทันทีนะคะเนาะนะคะ ให้ทุกคนนะคะ กดกระดิ่งเลยติดตามพี่นีนะคะ พี่นีจะพยายามเอาสูตรมาแบ่งปัน มืออื่นพี่นีจะเอาสูตรเจดมาลงให้นะคะ มือนี้ขอเป็นมาวินนะคะ เจดห้องห้องหวยแล้วก็ห้องทองนะคะ แล้วก็ห้องแดงนะคะ ต่อไปพี่นี้จะเปิดเว็บสามารถอีกนะคะ ผู้ใดสนใจทักพี่นี้มาด่วนเลยค่ะ สวัสดีค่ะ